สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู รถ Mazda บี ที ห้าสิบ โปร ผมจะเป็นปี สองพันสิบสองอะครับ สองพันสิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ สองพันสิบสาม ครับ ตอนนี้ใช้รถมาก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วครับ อันนี้อาการพวงมาลัยมันสั่น โอ้โห ยังกับผีเข้าอะครับ สั่นแรงมาก แล้วก็จะกินไปทางขวา โอ้กินไปทางขวา นี่ขับประมาณสักแปดสิบ นี่นะครับ ปล่อยๆ เดี๋ยวต้องไปดูกันครับว่าให้ช่างเช็คดูว่าเกิดจากปัญหาอะไร อาจจะเป็นพวกบูทพวกซีลต่างๆ พวกช่วงล่างครับ ปีกนกเอ่ย ลูกหมากเอ่ย เดี๋ยวต้องดูพวกแหลกพวงมาลัยอะไรต่างๆด้วย แล้วค่อยเช็คกันครับ